Killer T cell ตัวเดียวเนี่ยจะจัดการกับสิ่งแปลกปลอมเซลล์ที่มีปัญหาในร่างกาย เซลล์ที่ไม่ปกติอย่างเซลล์มะเร็งก็ไม่ใช่เซลล์ปกติ
ค่ะ
เซลล์ที่ติดเชื้อก็ไม่ใช่เซลล์ปกติเพราะว่าที่พื้นผิวของเซลล์เหล่านี้จะมีตำหนิที่เรียกแอนติเจนและแอนติเจนตรงนี้มันจะส่งสัญญาณออกไป Killer T cell รับสัญญาณนั้น
ค่ะ
ด้วย receptor ของมันแล้วก็จะวิ่งเข้าไปหา
ที่กลุ่มที่ตรงเป้าหมายทันที
ที่ตรงเป้าหมายตรงนั้นนะครับแล้วก็จะเจาะรูด้วยสารพอร์ฟิรินแล้วก็พ่นสาร granzyme ซึ่งเป็นตัวย่อยสลายโปรตีน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณหน่อยคิดดูฮะเซลล์ซึ่งก็เป็นโปรตีน
เซลล์เนื้อร้ายก็คือโปรตีน
ใช่แล้วเชื้อทั้งหลายแหละก็คือโปรตีนอีกนั่นแหละเพราะเมื่อเราย่อยสลายทั้งเซลล์อะไรที่อยู่นั้นก็ตายหมด
ค่ะ ค่ะ
ไวรัสอยู่นั้นก็ตายเชื้อไวรัสแบคทีเรียอะไรตายหมด
เชื้อโรคอะไรต่ออะไรต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายก็ถูกกำจัดไปด้วย
ครับ ตายย่อยสลายเป็นจุนเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนวัตกรรมตรงนี้ด้วย Killer T cell เนี่ยเราฆ่าเชื้อ ฆ่าไวรัส ไม่เหมือนกับยาต้านไวรัสทั้งหลายแหละนะครับยาต้านไวรัสก็เพียงแต่ว่าระงับมันไม่ให้มีการก๊อปปี้ตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ในเซลล์ร่างกาย
ค่ะ
เพราะเชื้อไวรัสเข้าไปร่างกายมันอยู่เฉยๆไม่ได้มันต้องไปฝังตัวอยู่ในเซลล์ของร่างกาย
ค่ะ
เพื่อว่าจะได้ก๊อปปี้ตัวมันเองอาศัย สิ่งที่อยู่ในเซลล์เนี่ยก๊อปปี้ตัวมันเองแล้วก็เพิ่มขยายไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเซลล์นั้นแตก
ค่ะ
แล้วไอ้ไวรัสเหล่านี้ก็จะไปวิ่งไปหา เซลล์อื่นๆ ไปฝังตัวอย่างนั้นก็อาการก็ลุกลามไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเพียงไปไม่ให้มันก๊อปปี้ตัวมันเอง
อืม ค่ะ
มันก็ยังมีอยู่ แต่ทันทีที่เราหยุดใช้ยาต้านปั๊บมันก็กลับมาเลยคนที่ตรวจไม่พบเชื้อ
อืม ค่ะ
HIV โดยใช้ยาต้าน อาจจะ20ต่ำกว่า20ก๊อปปี้เป็นปีถ้าลองหยุดใช้สิครับภายใน15วันมันขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสน
อาจจะกลับมา
กลับมาแน่นอน 100% เพราะว่ามันไม่ได้ถูกฆ่า
ค่ะ
นะแต่ถ้าหากว่าเราฆ่ามันซะมันจะไม่กลับมา
ค่ะ
เชื้อ HIV เนี่ยมีความพยายามในการกำจัดรักษามาตั้งแต่ปี 1981 39 ปีแล้วทำไมยังฆ่าไม่ได้ทำไมยังกำจัดไม่ได้ก็เพราะเราเพียงแต่ไปยับยั้งไม่ให้มันขยายตัวแต่มันซ่อนอยู่ตลอดเวลาปัจจุบันเนี่ยการใช้ยาต้านไวรัสก็จะเป็นวิธีการที่เราวิ่งไล่โรคที่ติดเชื้อไวรัสอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เราน่าจะสร้างร่างกายขึ้นมาสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ไปฆ่าไอ้ไวรัสตรงนั้น
ค่ะ
นะนี่คือธรรมชาติที่สุด